อันนี้เขาเรียกเมนูอะไรฮะเนี่ย
อันนี้เป็นทอดมันปลาอินทรีย่างนะ
ทอดมันปลาอินทรีย่าง
ใช่
โอ้โห
แบบทอดเราก็มีแต่ว่าไอ้นี่แบบย่างคนจะ
ครับ แล้วก
ชอบมากก็ว่า
ไอ้ที่ห่อนี่มันเรียกอะไรนะ
เป็นใบสาคูครับ คือต้นมาเข้ามาทำแป้งสาคูทำขนมอ่ะ
โอ้ใบสาคูเป็นอย่างนี้เองนะฮะ
ใช่ ใช่ใบสาคูนะจะต้องมา ทำขนมจากทำอะไรไม่ต้องคลุกน้ำมัน
ครับ
มันจะมีความมันของมันอยู่ในตัวใช่มันมีแว็กมีอะไรอยู่
อ๋อใบเขามีความมันอยู่แล้ว ครับผม
มันจะไม่ติด
พอเราทำห่อเสร็จแล้วนะครับเราก็ เอา
ใช่ค่ะบีบ
ตัว
ทอดมัน
ทอดมันมาใส่
บีบใส่ค่ะถ้าช้อนตักแล้วมันจะเลอะ
ครับผม
เพราะถ้ามันเหนียวเราต้องเอาชุบน้ำมันไม่ให้มัน
น้ำมันนะ
ติดมือเรา
ไม่ติดมือด้วย
อ๋อเป็นใช้น้ำมันรำข้าวนะคะไม่ได้ใช้น้ำมันปาล์ม
ครับผม แล้วก็เอามาใส่ไม้ ย่างต่อนะครับ
เป็นงานจุ๊บจิ๊บน่าทำ
งานจุ๊บจิ๊บ
เพลินเพลินสบายสบาย
และงานปลานี่
ใช่
น่าทานมากเลยอันนี้ขายไม้เท่าไหร่นะเนี่ย
ไม้ 25 บาทจ้ะ
ไม้ 25 บาท
5 บาทใช้ปลาอินทรีนะครับคุณผู้ชม
ค่ะเป็นทอด
เป็นเนื้อปลาอินทรีล้วนๆเลยนะ
เป็นเนื้อปลาทอดมาเนื้อปลาอินทรีค่ะไม่มี
เราจะเน้นเรื่อง
ครับ
แป้งไม่มีชูรส
สุขภาพ
นี่ไม่ใส่ชูรสด้วยนะ
แล้วก็เครื่องแกงเราทำเองค่ะ
ไม่ใส่ชูรส
ครับ